พี่เตคอนเสิร์ตที่ผ่านเตที่พูดนะ
ครับ
เต
ครับผม
คอนเสิร์ต คอนเสิร์ตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
อ๋อกล้องกลาง ครับผมคอนเสิร์ตที่ผ่านมาครับ
เป็นยังไงครับ
อ๋อเป็น
เออนั่นแหละคำถาม
ครับผมก็เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ feedback โอเคมากเลยครับดีใจมากๆที่เหมือนแบบเป็นการเจอกันของแฟนๆของสี่ของด้อมแบบทั้งเตนิวออฟกันอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่พวกเราสี่คนสนิทกันอยู่แล้วแล้วก็แฟนๆก็มีความแบบ relate กันด้วยมีความแบบเขาเรียกว่ามีความเขาเรียกว่าเหมือนแบบมาพร้อมๆกันเติบโตมาด้วยกันทั้งตัวศิลปินแล้วก็แฟนๆทำให้แบบผมรู้สึกบรรยากาศมันดีมากๆครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรดีอะ พอจัดไปมันเป็นแบบคอนเสิร์ตที่เราทำแล้วมีความสุขมากเพราะด้วยการที่เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวพวกเราสี่คนช่วยกันคิดขึ้นมาเองคิดโชว์เองเลือกเพลงเองหลายหลายอย่างเงี้ยเลยทำให้เราแบบมันยิ่งแบบเขาเรียกว่ายิ่งตื้นตันแล้วก็เขาเรียกดีใจกับสิ่งที่ทำออกมา
เป็นอย่างที่คิดไว้ไหมคะ feedback กลับมา
เป็นอย่างที่คิดไว้เลยครับว่าไม่ควรใส่สีเขียววันเสาร์เพราะผมเลือกได้สีเขียววันเสาร์
เป็นยังไง
ก็คือก่อนจะขึ้นคอนเสิร์ตก็คือin-ear ผมหูขาด
เออ
ขาดเลยอ่ะขาดออกมาเลยแล้วก็ต้องรีบเอาไปซ่อม แบบภายในเวลาแบบครึ่งชั่วโมงรีบเอาแบบไปซ่อมที่ร้านแล้วก็รีบเอากลับมาเลยใช่
เป็นเพราะเสื้อสีเขียวเหรอ
สีเขียววันเสาร์เตือนขอเตือนทุกคนเลยนะครับให้ระวังไว้ให้ดีมากๆนะครับสีเขียววันเสาร์อันตรายมากนะครับ
แสดงว่าไม่ได้ดูสีก่อนอะไรอย่างนี้
ใช่เราเลือกตาม character แต่พอมาดูวันเออจัดวันเสาร์เราสีเขียว แล้วเสื้อสีเขียวที่ใส่เลือกใส่ในงานคือเป็นสีเขียวทั้งตัวใช่ครับ
มันเป็นความโบ๊ะบ้าของเราปะ
<laughs> ที่เป็นตัวเองเองแหละครับผมก็คือพอดีไปใส่แล้วเหมือนแบบในเพลงในโชว์เนี่ยเราต้องมีเด้งๆไงครับเหมือนแบบเพลงเสาเมืองนนท์อะไรเงี้ยเราเด้งมาเด้งมามันก็เลยขาดอะไรเงี้ยแรงไปนิดนึง
แล้วอยากโชว์เปิดที่บอกอยากขำ
สังเวยไปเลย10,000
ที่บอกอยากขำอยากขำ
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างคะพี่เต้โชว์นะ
ครับผมก็ encore ปกติเขาต้องมาตอนปิดตอนแรกกะจะเอามาแบบเอ้ยให้คนพูด encore encore แล้วก็เปิดเพลง encore แต่เรารู้สึกว่ากลัวคนอยู่ไม่จบไงกลัวคนแบบ <laughs> ก็เลยเอา encore ที่เป็นไฮไลท์มาตอนเปิดเลยอะไรเงี้ยครับ ใช่แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นเพลงที่หลายๆคนแบบ นะครับมันอยู่ในใจทุกคนเนอะแต่ว่าเหมือนเราผิดหวังนิดนึงตรงที่ซีนหนึ่งที่เราคิดไว้แต่มันภาพออกมาไม่ได้ครับคือตอนแรกกะจะให้เหมือนมันมีดนตรีขึ้นมาก่อนแล้ว เป็นไฟขึ้นที่คนปิ้งไก่ก่อนแล้วค่อยเป็นพวกเราแต่ว่าเขา ไม่ approve <laughs> ก็ไม่ใช่บัตร 9,500 จะได้ทานไก่ปิ้งอะไรเงี้ยใช่ตรง encore
อันนี้เป็นไอเดีย
ช่วยช่วยกันแล้วกันครับผม ไม่กล้าบอกว่าเป็นไอเดียเรานะเดี๋ยวเนอะมันน่าเกลียด อะไรนะครับ ดีครับแฟนๆก็จริงๆผมว่าแฟนๆก็อย่างที่บอกอะ คือเขาเติบโตมากับเราเขารู้ว่าเราเนี่ย ทำอะไรได้ประมาณไหนเขาก็จะรู้สึกว่าเขาคาดหวังความสนุกอะไรแบบไหนจากพวกเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาได้กับสิ่งที่เราทำให้มันก็ match กันอะไรเงี้ยผมว่าน่ารัก
เหมือนการันตีว่าเราก็ยังแบบเต้นไหวใช่ไหมคะพี่เต
โอ้โหยิ่งกว่าไหวครับผม ตอนแรกคิดว่าจะจัด2รอบด้วยซ้ำครับผม แต่ว่าร่างกายไม่ไหวไง <laughs> พูดเล่น
มันมีโอกาสไหมคะพี่เต
อะไรนะครับก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีเขาเรียกว่าเดินสายไปเขาเรียกว่าเป็น
มันมีโอกาส
Beluca ที่เรายกไปบางโชว์นะครับที่ต่างประเทศครับก็เนี่ยเดี๋ยวเริ่มที่สิงคโปร์ประเทศแรกเลยครับ ใช่
เป็นสี่คนเหมือนกัน
เป็น4คนครับใช่
อย่างนี้โชว์มันจะแตกต่างกันกับที่ไทยยังไง
ก็เนี่ยครับเดี๋ยวกำลังเขาเรียกว่า คุยประชุมกันอยู่ว่าโชว์ไหนจะสามารถเอายกไปได้บ้างเพราะบางโชว์ก็จะแบบอาจจะใหญ่แล้วก็ต้องขน production อะไรเราก็จะดูว่าอันไหนที่สามารถทำ production ที่ไปโชว์4คนที่ต่างประเทศได้อะไรเงี้ยครับผม
อังกอร์จะได้ไปไหมคะ
เนี่ยแหละครับ <laughs> อยากจะเผยแพร่ความแบบเนอะ ความแบบกระสุนเงินเนอะความปิ้งไก่ความอะไรเนี้ยให้
มันจะมีซีนให้เห็นเราปิ้งไก่บนเวทีไหม
ใจอยากเลยนะครับแต่ว่านะครับเขาก็ยังวางให้เราเป็นพระเอกอะไรอย่างนี้อยู่นะครับ
เร็วๆนี้ไหมคะ
เราจะไปเมื่อไหร่
อะไรนะครับผม
ไปเมื่อไหร่
ไป
อันนี้คืออะไรคะ
ประมาณช่วงเดือนหน้าครับผมใช่
เดือนหน้าคือเดือนอะไร
อันนี้นึกขึ้นมาได้เองนะครับไม่ได้ถามใคร
เดือนหน้าคือเดือนอะไร
เดือนหน้าคือเดือน
พฤษภา
เดือนหน้านี่จะเป็นเดือนมิถุนาครับ
เออ ความพร้อมเป็นยังไงบ้างครับที่จะไปเจอแฟน
โหความพร้อม
พร้อมแต่วันนี้
คือด้วยความที่พวกเราอันนี้แบบอันนี้ขอพวกเราอย่างนึงครับด้วยความที่พวกเราพออย่างที่บอกคิดแล้วก็ดีไซน์โชว์เองเราก็เลยทำให้มีความเราเข้าใจว่าเราต้องการทำอะไรไงเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะแบบ get เร็วนิดนึงถึงจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนประเทศไปต้องใช้คนจำกัดเราก็จะช่วยกันคิดว่าอันนี้เหลือแค่ไหนดีไปแค่ไหนได้ดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าไปต่างประเทศจะประมาณไหนแล้วแบบอีกอย่างเขามี culture ที่ไม่เหมือนเราด้วยอาจจะแบบปรับลดบางอย่างที่เป็นมุกของคนไทยที่คนไทย get เขาไม่ get อะไรเงี้ยเอาออกแล้วเอาอะไรเข้าอะไรเงี้ย ใช่
จริงๆครึ่งปีแล้วงานก็ยังแน่นตั้งแต่ต้นปีมาเลย
อันนี้คำอวยพรใช่ไหมครับ
มีเวลา
คำบอกเราว่า
เอาบอกเล่าหรือคำ
เออเอาใช่เป็นยังไงบ้างครึ่งปีแล้ว
ขอเล่า ขอเล่าใหญ่ขอเล่าใหญ่
ขอเล่าก่อน
โอเค ครับผมก็ครับยังมีงานทำอยู่เรื่อยๆครับผมยังดีใจครับผมขอบคุณมากๆทุกคนที่แบบที่สนับสนุนครับ
มีเวลาได้พักเออ
เราทำงานเยอะๆแบบเนี้ย พักผ่อนไหมบางที
มีเวลาได้พัก
ไม่เป็นไร
เราก็เหมือน
ไหม
ครับไม่ต้องพักก็ได้ครับ
เบอร์
เฮ้ย
ผม
ไม่
เถียงก็ดี
เราเหมือนเบอร์อะไรอย่างเงี้ยบาง
ไม่เบลอเลยครับ
ไม่เบอร์นะ
<laughs> ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้ความโก้เราไม่มีแล้วค่ะพี่เต้
เออ
ไม่มีครับผมใช่เรามี product หลายตัวช่วยกันครับผม
ลืมอะไรทิ้งทิ้งขว้างๆอะไรไว้ไหมไปงานไหนแล้วลืม
ก็ถ้าลืมแบบผมก็คือลืมจนจำมาเล่าไม่ได้แล้วเพราะมันลืมไปแล้ว <laughs> คือบางอย่างนะครับผมอย่างหูฟังตอนนั้นลืมหูฟังไว้ที่คอนเสิร์ตครับก็ลืมไปแล้วว่าลืมไว้ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าจนแบบเหมือนพี่แจ็คเอามาคืนให้ก็ถึงรู้ว่าเพิ่งรู้ว่าลืมไปคือเหมือนว่าเราลืมไปแล้วว่าเราลืม
เราไม่ได้
เราไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนเราไม่รู้ถึงการไปอยู่ของมันไปแล้วครับจนแบบพี่แจ็คเพิ่งเอามาคืนถึงนึกได้
จริง
เราต้องไปพบหมอไหม
อันนี้เป็นประโยคบอกเล่าเหมือนกันนะครับ
แรงมากแรงมาก
หรือว่า
แนะนำแล้ว
เอาคำแนะนำโอเค
ต้องถึงแพทย์ไหม
ไม่ก็อันนี้คือถ้าเรื่องจริงคือยังมี plan ว่าจะมี plan ไปตรวจสุขภาพอยู่ครับประจำปีปีนี้ยังไม่ได้ตรวจเลยครับก็เดี๋ยวชวนเพื่อนที่วัยใกล้ๆกันไปครับ
นอกจากความลืมความจำ
ใครคะ
อะไรครับก็จริงๆคุณออฟคุณนิวก็อยู่ในวัยใกล้ๆกันจริงๆชวนพี่ๆทุกคนไปด้วยกันก็ได้ครับไม่วัยเราใกล้ๆกันไงนึกออกไหมอยาก
มาตรวจแล้วมาตรวจแล้ว
อันนี้การตรวจสุขภาพประจำปีเป็นสิ่งสำคัญนะครับทุกคนอยากให้ทุกคน concern
อันนี้เราต้องเปลี่ยนแผนสุขภาพแล้วเหรอคะหรือว่ายังไง
ไม่อันนี้คือตรวจเช็คประจำปีเฉยๆครับว่าว่าเรามีอะไรที่ต้องแบบกังวลหรือเปล่าจะได้แบบดูแลแต่เนิ่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะแล้วกังวลอะไรจริงๆ
แต่ว่าตอนนี้ยัง
นอกจากความจำไม่ดีมีอะไรอีกไหม
เราเป็นห่วงสุขภาพเราขนาดไหน
ที่เราห่วง
ข้อแขนข้อเข่าข้อขา
ผม
พูดแล้วมาเลยเหรอ
ก็ยัง
ได้ยินดังก๊อกนะเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> ก็มีเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะจริงๆเป็นคน กินดึกไง ก็เลยแบบอยากรู้ว่ามันจะมีผลเสียอะไรเปล่าอะไรเงี้ยก็จริงๆหลายอย่างแบบเหมือนอ๋อเป็นคนความดันต่ำด้วยครับใช่เพราะฉะนั้นท่าที่ต้องลุกเร็วมากๆในคอนอะไรเงี้ยเราก็จะเนอะใช่ไหมเราอาจจะต้องช้ากว่าเพื่อนนิดนึงดนตรีอาจจะต้องตามเรา
อย่างแบบเราบินบ่อยอย่างเงี้ยกลัวมันจะมีผลกระทบไหมเพราะอย่างหลายคนแบบพอบินไปต่างประเทศบ่อยๆก็จะแบบมีโรคนั้นนี่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นแต่ว่าจริงๆผมเป็นคนแบบขึ้นเครื่องบินแล้วชอบกลัวอะไรเงี้ยนึกออกไหมครับแต่ว่าก็ ดีใจครับที่ได้เวลาขึ้นไปแต่ละทีก็ได้ไปเจอแฟนๆครับ ก็เขาเรียกว่าอะไรดีอะขึ้นเครื่องบินแล้วจะหน้าแห้งต้องดูแลความชุ่มชื้นให้หน้าด้วยครับ
ด้วยอะไรด้วยอะไร
อะไรนะครับ
ด้วยอะไร
อ๋อมีหลายตัวเลยครับจะให้พูดตัวไหนกันดีครับ ด้วยเมล็ดฟูโพลีเดนครับ
อ่ะสรุปได้บ้านอย่าง
เออ อะไรนะครับ
สรุปเลือกบ้านได้อย่าง
ก็ตอนนี้ก็วนกลับมาที่เดิมครับเป็นที่ที่ตอนแรกเรา give up ไปแล้วแต่ว่าเจ้าของก็ติดต่อกลับมาเราก็เลยเดี๋ยวนัดเขาเรียกว่าเจรจาเขาทีแบบดีลเขาทีว่าจะเป็นยังไงครับผมเพราะตอนแรกเราก็คือเป็นที่ที่เราอยากได้ที่สุดแต่ว่าเหมือนทางเจ้าของเขายังไม่อยากขายอะไรเงี้ยก็เลยแบบพับไปแล้วแล้วก็ดูที่อื่นจนตอนนี้หาไม่ได้เหมือนเขาก็กลับมาในช่วงที่เราเนอะใจเรายังว่างอยู่พอดี
ได้ไปขอไว้ไหมคะแบบว่าไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงได้กลับ
บนบานศาลกล่าว บอกเจ้าที่
มา
มา
ไว้อะไรเงี้ย
ขอเขาเลยครับขอว่าขายอันนี้จริงๆคือแบบพี่ครับผมอยากได้จริงขายผมเถอะอะไรเงี้ย
สรุปเป็นตรงไหนคะริมแม่น้ำ
เป็นตรงริมน้ำเราพับไปแล้วครับผมใช่
อันนี้เป็นอะไร
ครับเดี๋ยวค่อยขับรถไปดูก็ได้เอาก็ได้เนอะมันแพงอะเนอะ
อ่ะอันนี้ย่านไหน
ไอ
อันนี้ของจุดเด่นคืออะไร
อันนี้ย่านใกล้ๆเดิมครับย่านใกล้ๆเดิมใช่ในตัวเมืองนิดนึงอะไรเงี้ยครับผมใช่
สรุปก็คือเป็นหลังนี้แล้วแน่นอน
อะไรนะครับ
เป็น จบที่หลังนี้แล้วแน่นอน
จบดีลยัง
ก็เดี๋ยวรอยังนัดวันกันไม่ได้เลยครับใช่
ราคาก็คือสม
เนี่ย ราคาก็เนี่ยเดี๋ยวต้องวอนผู้ใหญ่ใจดีครับ
เนี่ยก็คือรับงานกัน
หมายถึงว่าคนจะขายที่ดูอยู่ครับอย่า
พี่มีขายหลังเรื่องไหมคะ
คิดแล้ว
อ่ะคือฝากบอกใช่ไหมคะฝากบอก
ใช่ใช่ครับ
เอ้พี่มีขายหลังเรื่องไหมคะ
ขาย
อะไรนะ
ฝากบอกคนที่จะขายใช่ไหมคะ
สองอย่างครับก็คือผู้ใหญ่ในกรณีที่เขาไม่ลดก็ฝากผู้ใหญ่ใจดี
ช่วยเสริม
ทำงานให้ช่วย
ถามเรื่องที่แบบว่าไปแซวๆกันกับบิวกิ้นหน่อยยังไงคะ
ไม่เคยรู้จักกันครับ
ไม่รู้จักไม่
ส่วนตัวไม่เคยรู้จักกัน
คือไม่สนิทแล้วตอนนี้
ไม่รู้จักเลยดีกว่าพูดเล่น <laughs> วันนั้นบังเอิญไปทำงานใกล้ๆกันพอดีแล้วก็เจอบิวกิ้นกำลังโปรโมทเพลงใหม่อยู่
ค่ะ
การเดินทางที่สวยงาม
อ่าถูกไหมถูกชื่อเปล่า
ถูกครับการเดินทางที่สวยงามแล้วก็แบบเขาก็กวักมือเรียกเข้าเราเราก็อ่ะเข้าไปหน่อยปรากฏเข้าไปหน่อยก็คือเข้าไปจนจบ
อันนี้ถือเป็นน้องรักเราไหมคะตอนนี้
ว่าไม่นะครับไม่
แต่ว่าภาพที่ออกไปมันเป็นแบบนั้น
ภาพที่ออกไปเป็นอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ใช่ดูรักกัน
จะระวังตัวให้มากขึ้นครับกับภาพนั้น ครับ
เรามีความรักให้บิวกิ้นแค่ไหน เราถึงช่วยเขาปล่อยโปรโมทเพลงขนาดนั้นเลย
<laughs> ขอไม่ตอบดีกว่าครับ <laughs>
ทำไมเราถึงเอ็นดูเขาขนาดนั้น
ไม่ก็เขาเรียกว่าอะไรเดียคือเป็นคนที่เจอทุกครั้งแล้วจะแบบเขาเรียกว่ามี energy
ใกล้ๆกัน
บางอย่างที่แบบมันแบบมันวุ่นวายแต่ก็สนุกทุกครั้งอะไรเงี้ยที่เจอกันก็เนี่ย
เราให้สถานะเขายังไง
อะไรนะครับ
เราให้สถานะบิวกิ้นยังไงคะสำหรับบิวกิ้น ถอนใจ
เนี่ยแหละครับที่ทำเมื่อกี้
นี่คือคำตอบ
ไอ้ก็เป็นน้องที่น่ารักนะครับผมก็เขาเรียกว่า ในความที่แบบเหมือนจะคุยกันก็อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆมุมจริงจังเขาก็มีเยอะนะเขาเป็นคนที่แบบเห็นเล่นๆอย่างเงี้ยนะเขาเป็นคนที่มีความจริงจังในชีวิตหรือบางเรื่องอะไรที่เราปรึกษาเขาหมายถึงว่า ถ้าเราเชื่อว่าถ้าเราขอคำแนะนำอะเขาสามารถตอบได้ดีเลยอะเพราะเขาเป็นคนที่จริงจังในชีวิตแล้วก็มีแบบแผนอะไรบางอย่างที่น่านับถือครับ
แต่ว่าเราคุยก็คือสนุกกับเขาใช่ไหมคะได้ต่อล้อต่อเถียง
สนุกไหมเหรอครับ สนุกครับ
นี่ฝืนใจอยู่หรือเปล่า
ใช่ครับครับโอเคครับผมแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่าเหมือนแบบหลังๆเนาะคือเราต่างคนต่างทำงานอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่คือจริงๆมี plan ที่ แบบเคยคุยว่าอยากไปเที่ยวด้วยกันมาสักพักแล้วแต่แบบ คิวไม่ค่อยตรงกันสักที
ว่าแต่ว่าได้ไปแน่นอนถ้ามีเวลาจะไป
ใช่ ถ้ามีโอกาสครับถ้ายังไม่เลิกถ้ายังไม่ unfollow กันซะก่อน เล่นครับเล่น
โอเคนะ
ขอบคุณครับ